สู่คนใหม่
ได้ เริ่มเลย
เริ่มได้เลยอ่ะวันนี้มาน่าสองเป็นไงบ้างคะ
ครับ
ครับ
เริ่มจากตรงไหนดีครับ
อ่ะคุณณนนท์คุณเป็นเออ
อ่ะพูดก่อนว่าแบบหายไปนานจากภาคแรก
หายไปนานนะครับโมอาน่าภาคที่แล้วก็เมื่อ 8 ปีที่แล้วนะครับจนตอนนี้มีภาค
ใช่ครับ
2 แล้วนะครับ ก็ด้วยระยะเวลาบวกกับคุณภาพที่ดีมากขึ้นนะครับ หลายๆอย่างก็ต้องใช้เวลาจนตอนนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับโมอาน่า2นะครับ พร้อมจะกลับเข้าโรงแล้วนะครับผมก็บอกเลยว่ารอบนี้ก็
ใช่ครับ
action มากขึ้น adventure มากขึ้น
อืม เข้มข้นสุด
อุปสรรคมากมายนะครับ แล้วก็เพื่อนเพื่อนร่วมเดินทางเนี่ยมีมากขึ้นเหมือนกันครับผม
ๆหลากหลายมากขึ้นด้วยครับ
ครับ
ครับถ้าใครอยากมาดูก่อนก็มาดูได้เลยตั้งแต่พรุ่งนี้
ครับ
28 พฤศจิกายนนะครับ
ครับรอบบ่ายสองเป็นต้นไปครับผมแล้วก็เข้าโรงจริงๆก็วันพุธที่
บ่ายสอง
4 ธันวาคมนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนโมนาอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
หรือว่าเป็นแฟนเจ้าหญิงดิสนีย์เนี่ย ก็อย่าลืมมาดูกันนะครับ
ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ
ครับ
เราสองคนเป็น big fan ของเจ้าหญิงดิสนีย์กันไหมคะ
เป็นแฟนของดิสนีย์ครับ
ครับ
ก็ดูทุกเรื่องอะครับใช่ครับแต่ก็จะมีเรื่องที่ชอบเป็นพิเศษก็อย่างโมอาน่าอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อืมณนนท์ล่ะคะ
ของผมก็ด้วยความมีน้องสาวครับ น้องดูอะไรเราก็ต้องดูครับผม เจ้าหญิงดิสนีย์เนี่ยเราก็ดูมาตั้งแต่เด็กครับผมหลายๆเรื่องเราก็ดูครับ เพราะว่า เรามีน้องสาวเราก็ต้องเลี้ยงน้อง
ใช่ครับ
นะครับหลายๆน้องอยากดูเจ้าหญิง เราก็ต้องนั่งดูเป็นเพื่อนน้องนะครับ
ใช่ เราดูได้หมดแหละ
เราดูได้หมดครับผมใช่
เสริมสร้างจินตนาการครับ
ใช่ครับ มันก็เรียกว่าถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กครับผม
ครับผม
เรียกว่าเจ้าหญิงทุกคนผ่านตาณนนท์มาหมด
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับต้องมันเป็นอย่างนั้นแหละครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อ่าอย่างมัวหน้าสิ่งที่เราชอบในตัวเขาคือเราลองคืออะไร
ใช่ครับ
ชอบอะไรอะครับ
ชอบอะไรในมัวหน้า
แล้วผมรู้สึกว่า พอแบบว่าเขาเป็น ชาวเผ่าชาวเกาะเงี้ยแล้วแบบว่าไม่ได้แบบมีเทคโนโลยีอะไรเหมือนพวกเราอ่ะ
อืม
รู้สึกว่าแบบมันมีความแบบ innocent แบบใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณจริงๆรู้สึกว่ามัน
อืม
real
อืม
ใช่เพราะแบบถ้าเกิดเรา สามารถไปอยู่ในโลกนั้นได้จริงๆเราก็อยากอยู่ครับเพราะว่ามันแบบ ปราศจากแบบว่าการแบบ ปัญหาต่างๆใช่ครับ
คุณคิดว่าคุณใช้ชีวิตได้เลย
ได้ครับสบายมากครับ
หรอ อืม
ครับ
ณนนท์อยู่ได้ไหม
มันก็เรียกว่าเป็นอะไรเป็นตัวแทนของฝั่งท้องทะเลอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบเรื่องก่อนๆก็อาจจะมีแบบว่าอ่ะเป็นเจ้าหญิงอยู่ในวังอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะอาจจะมีความแบบความผจญภัยมากขึ้น
ครับ อืม
adventure มากขึ้น แล้วก็ ตะลุยในท้องทะเลมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ยังไม่มีเจ้าหญิงองค์ไหน ที่ออกทะเลแล้วก็เดินทาง
ทะเลใช่ครับ
adventure อะไรอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่ามัวหน้านี่ฉีกมาเรื่องแรกเลยครับ
ใช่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 
แล้วก็บูสุดอะไรสุด
ใช่ สุดๆมีคากาโมล่าด้วย
นี
นี่ท่อ่งมานาน
เต้ามะพร้าว
<laughs> ใช่เตามะพร้าว
อย่างนั้นนนท์ล่ะสกายเขาบอกว่าอยากไปลองใช้ชีวิตแบบมัวหน้า เราล่ะ
ครับ
สนใจอะไรในชีวิตโมอาน่าไหม
สนใจความสงบครับ
อ่า
สนใจความสงบแต่เราก็เป็นคนติดเมือง
นี่
<laughs> เราก็เป็นคนติดเมือง
ทิ้งไม่ได้
ใช่เราชอบอยู่เราชอบอยู่ที่สงบในท่ามกลางความวุ่นวายครับ
อ่า
เอางี้ติดเมืองหรือติดเกม
ใช่ ติดเมืองติดเมืองเกมไม่ติดขนาดนั้นเกมไม่ติดขนาดนั้นถึงจะเติมเยอะแต่ไม่ได้ติดขนาดนั้นฮะ
อ๋อ โอเค
อ่าเอาแล้วสกายล่ะคะหรือคุณ
ใช่
ครับ
ไปเล่นเกมกับเขาเหรอหรือยังไง
อุ้ยยังครับแต่เดี๋ยวดูทรงน่าจะมีแล้วล่ะ
ใช่ <laughs> พูดตรงนี้เล่นเกมเดียวกัน
เร็วๆนี้ coming soon
เออ
ครับ
แล้วสำหรับภาคนี้คาดหวังอยากเห็นอะไรยังไงกันบ้างคะ
ครับ
ตั้งตารออะไรกันบ้าง
ก็ผ่านมา8 ปีเนาะ
ครับ
ตั้งแต่แบบเรายัง20
วัยหนุ่ม
เฮ้ยผม 10ผม10 เลยผม16เลย
โอ๊ย แก่แล้วเนาะ
อ่าโอ้ยแก่แล้วเหรอ
ผม 16 เลย
16เลยเหรอ
16เลย
ตายตาย
เออ
ครับ
16 18เออ16ว่ะ
16โอ้โหครับผมอ่ะข้ามเรื่องนี้ไปแล้วกันครับ
อันนี้คือด้วยความที่ดิสนีย์อ่ะเรื่องจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องเพลงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยด้วยเพลงด้วยเรื่องราวปมหลายๆอย่าง
ใช่ครับ
context ที่เขาอยากจะเล่าในแต่ละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนอกจากเจ้าหญิงเขาก็ทุกๆเรื่องเขาก็ทำออกมาได้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็สนใจในจุดนั้นว่าเออด้วยเพลงอะไรหลายๆอย่างก็แทบจะสร้างความประทับใจของเราได้เกือบทุกเรื่องทุกๆเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ใช่ ครับ เพราะเมื่อกี้เราก็ได้ฟังเพลงที่ไมร่าร้องไปแล้วเพลง Beyond
นะ ใช่
อืม
ครับ
ใช่ครับก็ ผมว่าไม่แพ้ภาคแรกเลย
ใช่
อืม
ใช่
ครับ
ครับแล้วก็เรื่องภาพอะไร CG เอฟเฟกต์ต่างๆก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับดิสนีย์ก็จัดเต็มมาตลอดอยู่แล้วครับ
ครับ
พูดถึงเพลงมีโอกาสที่แบบจะจับมือกันไปร้อง cover เพลงแบบที่ไมล่าร้องไหมคะ
เอาถึงขั้นนั้นเลยเหรอฮะ เออ
อยากร้องไหมคะ
เราก็เคยร่วมร้องเพลงด้วยกันอยู่
เออ
ในบางครั้งบางคราว
เออเคยบ้าง
เราก็เคยร่วมเพลงด้วยกันร้องด้วยกันอยู่บางครั้งบางคราวแต่ไม่ค่อยเป็นที่
ใช่ครับ
public สักเท่าไหร่
ครับ
นะครับ
How far I go <laughs> ตอนนี้ How far I go ภาคแรกกลับมา rerun
บอกเลยว่า I try so hard ครับ
เออ
I got so far
ใครใครจะร้อง lead ใครจะไปเป็นแบบ sub vocal ใครจะเป็นแบบ
เรา ถ้าสมมติว่าร้องสองคนเราต้องช่วยกันอยู่แล้วครับเรา
อ่า
ครับ
เน้นพลังเสียง
ครับ
อ่า
โน้ต ไม่เน้น
จริง
เน้น inner
ใช่ครับ
นะครับ
inner สำคัญที่สุดครับ
นะครับการสื่อสารผ่านน้ำเสียงเป็นอะไรที่สำคัญมากๆครับ
ใช่ครับ
สิ่งนี้คือคาดหวังได้ไหมเนี่ยหรือว่าพูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อยครับอย่าคาดหวังมากครับยิ่งเป็นคนไทยอย่าคาดหวังมากครับพูดไปเรื่อยอยู่แล้วครับ
แต่ถ้าลูกค้าดิสนีย์ได้ยินอยู่ก็
ครับ หรืออาจจะแบบว่าเอ๊ะมีเรื่องต่อๆไปของดิสนีย์อาจจะเชิญเราสองคนไปพากย์ก็ย่อมได้
เออ หรือสนใจ live action เวอร์ชันภาษาเวอร์ชันไทย
เลยเหรอ
เออหรือไปฮอลลีวูดเลย
โอ้ว้าว
โอ้โห oh my god
ครับ ลองฝากทางดิสนีย์พิจารณานะครับถึงแม้ว่าอะไรบางอย่างจะฟังดูเพ้อเจ้อไปบ้าง
ครับ
นะครับแต่เราก็ พร้อมทำงานเสมอครับ
เออหรือเราต้องมีตัวอย่างให้ลูกค้าได้เห็นก่อนไหม
ฮะ
ส่งเร็วไปเหรอ
เสียงเงียบเป็นท้องทะเลเลยครับเมื่อกี้
เราจะตรงนี้เลยเหรอครับ
เออ
เดี๋ยว พี่เมล่าเขาทำไว้ดีแล้วนะครับก็สำหรับใครที่อยากฟังพี่เมล่าร้องเพลงนะครับผมโมอาน่า2นะครับผมวันที่4ธันวาคมนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
ครับ ใช่ครับ
จะดีที่สุดเลยนะครับถ้ามาที่โรง SF นะครับเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมี Disney Moana 2นะครับผมเป็น
ครับ Pop-up Cafe
Beach Pop-Up Cafe
บิชว่าคาเฟ่ครับ
ครับผมก็สำหรับใครที่อยากมาทำกิจกรรมนะครับมีทำอะไรทำกำไรทำอะไรวะ <laughs> ทำกำไร DIY
<laughs> ทำกำไร
นะครับแล้วก็
ครับผมเล่นเกมสี่ฐานครับ
ใช่ สี่ฐานครับแล้ว
แล้วก็มีน้ำมะพร้าวให้กินด้วย
ใช่มีน้ำความให้กินไอติมด้วย
อ่า
มีไอติมด้วยสำหรับใครที่แบบว่าอยากมาทีเดียวครบจบในที่เดียวนะครับ ที่ SF World Cinema ครับ
ครับผม
เป็นเทรนเนาะ
ครับเรา <laughs> ก็ต้องทำหน้าที่นะครับในฐานะที่ลูกค้าไว้ใจนะครับ
งั้นสกายเชิญชวนอีกนิดนึงแล้วกัน
ครับก็ขอฝากทุกคนนะครับแฟนๆดิสนีย์ ทุกคนประชาชนชาวไทยนะครับ โมนา2นะครับ
เอาไปถึง โดยรอบไหมโดยรอบได้ไหม
เอาหมด
SEA หรือจะเอา Worldwide เลย
worldwide เลยกันไป
โอเค Worldwide เลย
ชาวโลกทุกคนนะครับ
ชาวโลกทุกคนครับ
ครับผมโมนา2นะครับวันที่4ธันวาคมนี้จะเข้าโรงภาพยนตร์แล้วนะครับ
ครับ
มาดูกันได้เยอะ
โอเค ครับ โอเคพี่ recap ถึงงานเมื่อวานหน่อยความยิ่งใหญ่ของ
ๆอ๋อครับ
GMMTV 25 เมื่อวานเป็นไงบ้างคะ
ครับ
Ride the wave
เออ wave ยังไง
อ๋อ
wave มัน คลื่นโมอาน่าเลยครับ
โอ้โหลูกค้ารักตายเลย <laughs> ลูกค้ารักตายเลย ครับก็เรียกว่าเป็นอีกเฟสหนึ่งของ GMMTV ที่จะในปีหน้าจะมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มันจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เรียกว่า
เซอร์ไพรส์
อยู่ใน process อยู่
อืมอืม
ใน process อยู่อะไรหลาย ๆ อย่างที่พร้อมที่จะปล่อยออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมหลายๆอย่างก็อยู่ในขั้นตอน
ใช่ครับ
develop หรือว่าขั้นตอนการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามผมคิดว่าน่าจะมีโปรเจกต์ที่เข้าตาใครหลาย
ครับ
ๆ คนครับ
20เรื่องนะเมื่อวาน
ใช่20เรื่องครับ
ต้องมีสักเรื่องแหละที่เข้าตา
ใช่น่าจะมีสักเรื่อง ครับ
ครับ
อย่างเราล่ะมีเรื่องไหนเข้าตากันเราบ้างอ่ะมันต้อง20เรื่องอ่ะเราเอง
ผมก็โปรเจกต์นั้นนนท์ก็ดีนะผมว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากเลยครับ
เฮ้ยอวยกันเองเปล่าอวยกันเองเปล่า
ไม่โว้ย
อวยกันเองเปล่า
เออ
อ่ะ
จริงๆเยอะเลยเนาะ
ใช่ใช่หลายๆเรื่องเลยของเขาก็น่าสนใจ
ยังไง
วูใช่ไหม
โอ้ใช่ครับ
อูใช่ไหมเป็นอูผมก็แบบว่าผมก็ได้นั่งไปนั่งไล่ดู pilot หลาย ๆ เรื่องนะครับเรื่องของเขาก็เป็นหนึ่งอันที่น่าสนใจรู้สึกว่าเอ้ยเขาดูมีอะไร
ครับ
อืม
ใช่เขาดูมีอะไรแล้วสรุปมีอะไรป่ะนะ
มีอะไรไหมคะ
มันดูมีอะไรเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีอะไรมันกำลังเขียนอยู่
อ๋อมันเลยมีอะไรถ้าสมมติว่าเขียนแล้วก็จะมี
มันเลยมีอะไร ยิ่งมีอะไรเข้าไปใหญ่
อ่าใช่ของผมสนใจ
นี่
Ticket to Heaven ครับของ
อ๋อเรื่องสุดท้ายเลยนะ
เรื่องของเจมโฟร์
ใช่ครับน่าสนใจมาก
เรื่อง
topic ที่พูด
ประเด็นดีนะประเด็นดีแล้วก็
ประเด็นดีมาก
ความเป็นคุณนพณัฐนะครับบอกเลยว่าเราวางใจเขาได้อยู่แล้วแล้วผมส่วนตัวผมชอบ
ใช่ครับ ใช่
มีสติหน่อยคุณที
เอ้ยดูแบบ
ปอนภูวิน
ดูมีความ comedy ที่แบบ
ผมบอกเลยนี่คือทางปอน นี่คือทางปอนนี่คือเพื่อนผมได้พบทางแล้วโทโมดาชิผมได้พบทางของตัวเองแล้ว
อันนี้คือ character ตัวจริงกับในซีรีส์นี่เหมือนกันไหมครับ
ไม่คือเขาอะเขาทำการบ้านเยอะไงแบบคือมันอาจจะมีบางอย่างมันมีแค่บางจังหวะแต่พอในซีรีส์ที่มันต้องเป็นอย่างนั้นตลอดเวลาเขาทำการบ้านเยอะแล้วบอกเลยว่าเขาผมบอกว่าเขาทำถึง
อ๋อ อ่า
ทำถึงทำถึง ทำถึง
น่าติดตาม
น่าติดตามผมอยากให้เขาพูดประโยค ใน pilot
มีสติหน่อยเหรอ
อะไรนะไม่ใช่อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะร้ายแรงไปเหรอนี่ยังไม่เทียบเท่าอะไรนะความปรารถนาอันแรงกล้าที่ฉันมีให้เขาเลยสักครั้ง
เบียวจัดเลย <laughs> เออเดี๋ยวผมชอบวันนี้ที่โทร
เบียวจัดเลยเบียวจัดเลย แล้ว อ๋อคุณสถาพรครับ
คุณสาพรครับ
คุณสถาพรครับ
ขายไหมครับ
บริษัทซีรีส์ที่คุณทำอยู่นะครับ ขายไหมครับผมจะซื้อนี่
ผมจะซื้อ นี่
เรียกว่าดี
สร้างจากเรื่องจริงปะเนี่ย
ผมว่าน่าจะมีหลายคนที่จะขอซื้อพี่ถามเหมือนกัน <laughs> แต่พอเห็นตัวเลขแล้วอาจจะถอยเพราะบางที
ใช่ครับแต่ว่าวันนี้เราอาจจะโดนไล่ออกแล้วก็ได้ครับ
ใช่ เอ้ยไม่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 ครับเรารักพี่ถานะครับผมเราพี่ถา
ครับผม Ticket to Heaven ครับพวกเรา
นะครับ เอ้ยมันเฮเว่นอีกแบบมาดิ
<laughs>
ครับมีหลายเรื่องนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับคู่ไหนก็อย่าลืมติดตามข่าวสารเพราะว่าทุกเรื่องนะครับเรามี
ครับผม ใช่ ครับ
Account
ใช่ใช่
แต่ละเรื่องนะครับแต่ Account ไหนมีอะไรก็จะ Active บ่อยหน่อย Account ไหนยังไม่มีอะไรก็จะ รอไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมา
in process ทุกอย่างแล้วเดี๋ยวมันก็จะ Active เองครับผม
ครับ
ครับ
อย่างคุณบอกว่าเพิ่งกลับมาเล่นกลับมาแสดงในรอบ2 ปีเลยนะ
ครับ
คุณเป็นยังไงคะ
อะไรนะครับ
กลับมาแสดง
ดีครับสนุกสนานครับ สนุกสนานดีครับก็ มีหลงลืมไปบ้างนะครับเรียกว่าต้องไปเอาตำรามาเปิดอ่านว่าแสดงอย่างไรเพราะว่าคิวแรกๆนี่คือ
ครับ
เอ๊ะ มันต้องรู้สึกอย่างนี้ยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปทวนตัวเองทำการบ้านเยอะเหมือนกันครับก็เรียกว่าสนุกแล้วก็ได้เจอ My 4 Eve ด้วยก็รู้สึกว่าเออเขาทำงานเป็น professional ครับผม
อย่างสกายล่ะคะพอเรื่องนี้พอแบบได้คู่กับนานะเลยนานี้อีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
รวดเร็วทันใจมาก
ครับผม เร็วไหมครับ
สาววายบอกว่าอธิษฐานมาได้เลย
เรื่องเก่ายังไม่จบเลย เรื่องใหม่มาแล้วครับ ครับผม
เออ
ก็ดีครับเรื่องนี้ก็จะเปลี่ยนแนว
อืม
ก็จะโตขึ้นมาหน่อยแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นของเนื้อเรื่อง
ครับ
พูดแค่นี้แล้วกันเขาบอกว่าอย่าพูดเยอะเดี๋ยว spoil
อ่า
นี่ วิ
นี่คือพูดให้ดูดีไว้ก่อนเพราะว่าบทก็ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่
เออเขาบอกว่าเรื่องเราสองคนนะเป็นช่องที่ต่างจากหนังทั้ง20เรื่อง
ใครบอกอะครับ
ที่บอก
เอา เอา
อ้างอิงจากไหนครับขอแหล่งอ้างอิงด้วยครับ
ก็อย่างเรื่องอื่นใช่ไหมเขาเป็นวายหรือเป็นอะไรอย่างคุณณนนท์คุณหนุ่มอะไร
อ่า
คู่กับ My 4EVE อะไร
อ่า
ครับ
อย่างเงี้ยอย่างเราก็เป็นซีรีส์มิตรภาพ
ครับ
ใช่
ครับเราก็เรียกว่า ด้วยความที่มันก็มีทางเลือกให้หลากหลายครับผมสำหรับใครที่ชอบแบบไหนก็เลือกเสพได้ตามที่ตัวเองชอบเลยครับผม
อืม ใช่ ครับมันคือความวาไรตี้อะครับ
ใช่ ใช่วาไรตี้ครับ
ใช่ครับ20เรื่องถ้าแบบเป็นแนวเดียวหมดก็อาจจะแบบ
ใช่
ไอ้นี่ไปเรียบไป
ใช่
เราก็ต้องมีความแบบ riding the wave อะครับ
ใช่ตั้งแต่ละเรื่องมันก็มีจุดเด่นของมันจุดเด่นของมันแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่า ผู้กำกับหลายๆคนอยากจะสื่อ
ใช่ครับ
ใช่หรือว่าเป็นบทบาท หลายๆบทที่นักแสดงบางคนอาจจะไม่เคยได้รับไม่เคยได้ไปอยู่ในจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ความท้าทายของอาชีพนักแสดงอย่างเราๆครับ
อืม ครับ ใช่ครับ
อ่ะแล้วยืนคู่กันอย่างเงี้ยมีโอกาสจะได้เห็นแสดงด้วยกันไหมอะ
หูย
ก็ลองได้ลองได้อะไรนะ
อะไรนะครับ
2026
2026
ผม ขอ ไปเคลียร์ Scarlet Heart ก่อน
<laughs> แล้วกี่คิวนะครับ
ตอนนี้ยังต่ำ60
60
60เข้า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 
60คิวนี่2 เดือนครึ่ง เฮ้ย2 เดือน เออ
แหม คุณดูแต่ละคน คุณเตตะวันอย่างเงี้ยคุณโฟร์อย่างเงี้ยคุณฟอสอย่างเงี้ยคุณภูวินอย่างเงี้ยโอ้โห
ครับ คุณณนนท์อย่างนี้
คิวแต่ละคนคือเรียกว่าเป็นสิ่งที่ปวดหัวของกองนี้
ครับ
นะครับก็ทุกวันนี้ก็คือเอาง่ายๆผมเจอ7คนพร้อมกันอ่ะ ยังยากเลย ขนาดแค่เรียนนะแค่เรียนนะเรียนแบบเรียนชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเจอ7คนยาก7คนพร้อมกันนี่โหแทบจะจุดพลุฉลอง มากสุดที่รวมได้คือ6
อ่า
เคยมีรอบนึงมา6คนแล้วก็ภูวินไม่มาเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากอยู่กันครบสักทีก็เลยได้คัดรูปภูวินแปะไปด้วย ใช่
แต่ดีครับผมเห็นเขาไปซ้อม ขี่ม้า
ใช่
ลำพูดได้ปะ
พูดไปแล้วพูดไปแล้วพูดไปเถอะ
ขี่ม้าลำฟันดาบ
ใช่
ครับผมเท่มากครับฝากติดตามด้วยครับ
ใช่
รอดูเหมือนกัน
รอดูครับ
ใช่ใช่ใช่
จะได้ดูปีไหนครับ เร็วๆนี้ครับ
อืม
ก็ไม่เร็ว
ไม่เร็วไม่เร็ว เมื่อถึงเวลาสมควรครับ
ครับผม
เมื่อถึงเวลาสมควรพวกคุณจะได้ดูครับผม
โอเคก็ฝากผลงานเราทั้งสองคนหน่อย
ครับก็ขอฝากมัวหน้าสองก่อนแล้วกันอีกรอบ
ครับ
ครับผมพรุ่งนี้รอบพิเศษนะครับ 28 พฤศจิกายนตั้งแต่รอบบ่าย 2เป็นต้นไปนะครับแล้วก็ฉายจริงวันที่ 4 ธันวาคม ครับผมมาดูกันได้เยอะๆครับแล้วก็ฝาก High School Frenemy นะครับ2 EP สุดท้ายแล้วครับผมแล้วก็ ฝากมุด
Final EP Final EP
Final EP Final EP Fan Meeting นะครับผม ครับแล้วก็ มูเตเลิฟ
อ่า
อู The Series
อ่า
ครับผม
มีอีกไหม
เพลงเพลงเพลง
หมดแล้วครับ
เพลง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 
เพลง
เออ
ไม่ทิ้งกันครับผม Original Soundtrack ครับผม High School Frenemy นะครับฝากด้วยครับ
ครับ ครับฝากI love a lot of you ด้วยครับ พูดได้แล้วครับผมมีงานแล้วครับก่อนหน้านี้พูดว่าไม่มีงานมานานมาก <laughs> เพราะยังพูดไม่ได้นะครับ แล้วก็ฝากงานเพลงด้วยนะครับ ปีหน้าน่าจะมีอัลบั้มเต็มครับ ฝากด้วยครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับ